ฝูงมนุสสาโลกามนุษย์ ฟังธรรมพระพุทธ อย่าหื้อสูญหายเน่อ ฝูงญิงจายนาราแถวเฒ่า อันพระอาทิตย์เตสนาเบาเศร้า ต๋ามในปื้นเต๊ากล่าวไว้ พุทโธ ธัมโม สังโฆ ว่าไว้ ไตรสามตี้ไว้ดูขาน หื้อไว้คำเจ้าเป๋นนิจจากาล อย่าหื้อมีมารมาตี้ปาดข้อง หื้อถือศีลธรรมไว้วังแวดล้อม ยังกายาอ่องคำเจ้า จุ่งหื้อรักษาดงบานกิ่นเก๊า หอมรอดเข้าจักรวาล ศีลห้าผ้าตัดโลกหล้าสงสาร ต้องเป๋นพิญญาณรักษาจุผู้ ปาณานั้นนาเบาใจ๋ของอู้ ต๋ามในธรรมมีกล่าวไว้ กันได้ฆ่าสัตว์ตัดใจ๋เปิ้นไว้ หื้อต๋ายขาดความจีวา กันมรณะสิ่งจูอัตตา จากขันธนาตกลงต่ำไต้ นรกเวจีเปลวไฟร้อนไหม้ ตุ๊กข์ใจ๋กาในร่ำร้อง หื้อเว้นจากเสีย อย่าหื้อตูดกอง ปาปังบาปต้องไปลุน อาทินนานั้นอย่าหื้อสับสน ก๋านบาปตารุณลักตี้เปิ้นฆ่า หื้อเว้นหลีกเสียหนีไก๋จากหน้า ฝูงพยาเยิงร้าย กาเมนั้นนาหื้อเว้นหลีกย้าย กูเป๋นตูดสายตี้ลุน ผู้มีเปิ้นนั้นอย่าเอาสับสน ด้วยกามคุณเบาดีเน่อเจ้า กันได้กระตำใจ๋ดำมืดเศร้า จ่างหุมวายเว้าเกิดปอบ เกิดมาเป๋นคนเบาทูลเบาขอบ ลักขณะทูลเต๋มดี เป๋นขี้ขากเฮือนตุ่มหิดนองฝี เบาเต้านั้นกี้เวจีต่ำไต้ จั่งได้อยู่สวยวิบากนั้นไส้ หื้อจ๋ำดงไทยตุงกอ มุสาวาทาอย่าได้ทะเลาะ ฝูจ๋าหลายหื้อพางลอม เบามีนึ่งนั้นอย่าจู้ส่อสอน จ่างมีกังวลมาสอนป่าตอง หื้อแว่นจากเส หื้อคอตกปอง อย่าหื้อมารลองพยา สุราเมรัยกิ๋นไปกุ้มกว่า จ่างสีผีบหนาคอนเฮา ปากเบาสอมน้องหน้าหม่อนมองเหงา เมาหญิงต๋ามเมาเหมือนคนยองบา ปากเบาสอมตู้เหมือนเฮาเจ้าข้า เบากิ๋นสุราเตอนั้น เป๋นเก๊าบาปหนาวาตากล่าวจั้น เป๋นเก๊าบาปอันตึงมูล เอาดีและร้ายตี้ผาสูนกุน จื้นยอดต๋ามอนเว้นสีตื้อเจ้า ศีลห้านี้นาพุทโธจอมเหง้า เตสนาเอาบอกไว้ หื้อได้จื่อจ๋ำอย่าได้กังไก จุ่งจ๋ำใส่ใส่ตุ๊กคน ได้เกิดมาปบศาสนาต๋น อย่าเสียจาติคนดูแล้วกว่านา ตั้งนี้ไปเฮยสืบเลยไปหน้า จักเจริญมาติ่งเต้า ได้เข้าใจ๋กั๋นฉันทานั้นเล่า ไล่ยอกต้านเจ้าผู้บาน เป๋นนายแก่เก๊านายากาก๋าน อ่องจอมบุญบานบุญวาดยอดเจ้า ซ้ำตั้งเลขาโฆษณาเฝ้า ตึงฝูงคนเฮาฝ่ายกา ฝ่ายถือเครื่องมือยุบถือเครื่องเปีย ตึงฝูงจ้างเล่นหลายลุง ศึกษานึ่งนั้นจักนับหลายลุง เบาบุรามูลเต้านี้แลเจ้า นครเจียงตุงเรืองบานเบาเศร้า สาวควันเล่าเล่าจาดนัก ควันก๊าควันขายแจกหลายมากนัก กะลาม่านหอแถมปา โยนไทยลาวลื้อมีหลายภาษา มาอยู่ปึงปาอาศัยขาดห้อง ตังผัวกับเมียก๊าขายจองจอง พ่องมีเงินตองจาดนัก ฝูงหมู่จุมเฮาไต่ขึ้นตี้พัก เจียงตุงใหญ่เจ้าธานี เติมจ่อยคิดก้า อย่าหื้อตอกขีกาลับ ยังมีเจิญรับตานน้อย เจิญเอาน้ำใจ๋น้ำคอสักหน่อย ตึงแหวนกุ้งพลอยอย่างเก่า จาผีบเต็มหมื่นน้ำตาลนั้นเล่า ซ้ำแถมอีกข้าวนมวัว กะทิน้ำเปล่าส่วนส่วน ขวัญหนูจังมีอาจูหวานแจ่มหนึ่งน้อย น้ำมิ้นน้ำตาลหวานดีอ้อยจอย ลองไข่จิ้มดูไข่รู้ บาดนาตี้ลุนตูรอดกิ๋นกู้ จังฮู้กว่านาเน่อจาย ตุงคำแผ่นปื้นสุขสบายหลาย บุญเจ้าบุญนายปกงำไพร่ฟ้า ซ้ำเติมยินดีจอมบานจื่นนา เจ้าตี้วีมารอดแล้ว ตึงเจ้าจายลุงแก้มเมืองร่างแคล้ว รอดผาสาทแก้วหอคำ ข้าบาทหม่อนน้อยจั่งได้ถวายปัน หื้อมีตี้ขังอายุแห่งเจ้า 120 ขวบปี๋ จุ่งได้เป๋นเจ้า เจียงตุงเมืองเฮาตี้ต้อง จั่งจ๋ากำลายองค์เจ้าโจกอม ได้ปัดผากห้องตุงไป 5-6 ขวบตัดไปอยู่หนไก๋ วันตกเมืองไตเปียงกะลาเต้า ยินเสียงข่าวเถิงหม่อนข้าบาทเจ้า ยินไก๋เมืองเฮาแจ๋นนัก บัดนี้บุญมีนาบุญจ่องจักได้ปัดปอกเต้ามาเมือง ได้มาเป๋นเต๊านั่งแตนคำเลือง ข้าบ้านขวัญเมืองจอมบ้านจื่นนา ซ้ำมาทบหันป่อยออกว่าข้าเปียฝูงนานารูปนั้น มีรูปขวัญลุงรูปตู้นึ่งนั้น นางนกอย่างอันไปมา รูปคอนเหลือไม้กาจับหลักนา รูปโกก็ปาเมเคพร้อมด้วย อาลองหอยสังเปียงยังรูปสวย หมอจ้านานรวยเตียงแยด งอนสู้ได้นำนอซอยก็เพียดอายีแป่งเจ้าตานสู่ ปอยปางฐานียินเปียวมันหูหลายปีแล้วดูเบามีแลเจ้า อายุที่ยาเข้ามาเป็นเงาเบาเนาจังมีดังนี้ เต่ามีรำทูลยุนไทยกล่าวจีเบาเป็นดังอีนอเฮา ออกวัสสานั้นฮือตามแบบเขาลางผ่องก็เอาลางผ่องลาได้ ฮือตามตำเนียมแบบหนังสือไตสัญญาไปบอกพร้อม ดังควันในเวงตุงคำติดตองเอาตามเตห้องโบราณ เดิมตีกล่าวหนึ่งสิ่งจีราการอปูทิยานติดตีบอกแจ้ง บ่มังหีดปึงเวนีเหี่ยวแหงฮือสายวันแลงเหี่ยวมัน หากตามรีดปึงเวนีเบาการเบายุดย่อนยานเนื้อใจ ตุงคำเพียนปืนควันหมากลงลายสนุกสบายกินตานนุ่งยอง อยู่ต่างกินตานจำบานจูห้องสิงกองมองนั้นกึนเก่า เบามีเมืองไหนมาติมแตกเล่าตุงการาดเจ้าวิ่งคำ ซ้ำจักเตียงยัดเวนีเก่าหลังปล่อยผ้าปุดทั้งราแข่งอ่องเจ้า สืบสืบต่อมาเนื้อหูตีเงากาตำเป็นเอาเบาลา จังจ่าไปหลายดูยาวเนินจ้าจังนอบนอบนาวันตี หลอนผิดถูกนั้นด้วยแห่งวาจีขอจอมบุญมีปอหลอดตูดสิง ขออย่ามีภัยมอดใสลินกิ่งตึงฝุ่งเจ้าวิ่งจูกอ ขออย่าตีเต้นนินตาวาโตพองตานเจ้าคุณนา หื้อเตรียมข่าวเม็ดซอแต่งก่อนจา หื้อแผวตึงมาสนามตี้เหง้า ผ่ออาชญาป๋องคุณนาข้าเจ้า จึงเปียงกำเมารอดแล้ว ขอขาบถวายสาวันตากาดแก้ว ขอแล้วเต้าอี้วางลองก่อนแลนายเฮย